สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง King of the Field ครั้งหนึ่งนะครับ ช่องนี้สำหรับแฟนบอลพันธุ์แท้สำหรับคนที่ชอบพรีเมียร์ลีกและสำหรับคนที่รักนิวคาสเซิลนะครับ วันนี้ก็ฝันสลายที่เซนต์เจมส์พาร์คนะครับ เราก็ต้องโบกมือลาเส้นทางลุ้นแชมป์ FA Cup หลังจากพ่ายให้ไบรตัน 2-1 ในช่วงต่อเวลาพิเศษ เกมที่เต็มไปด้วยอารมณ์นะครับและความตื่นเต้น และช่วงเวลาสุดดราม่าไม่ว่าจะเป็นการกลับมาของอีแซก การปรากฏตัวของอดีตแข้งเราที่ไม่เคยได้ลงเล่นให้เราเนี่ยกับอย่างมินเต้นะครับ แล้วก็เหตุการณ์สุดช็อกเมื่อแอนโทนีกอร์ดอนถูกใบแดงไล่ออกจากสนาม ซึ่งทำให้เขาจะพลาดนัดชิงคาราบาวคัพ และตอนนี้นะครับความหวังเดียวที่จะเหลืออยู่ในการลุ้นแชมป์ของเราเนี่ยก็คือ ต้องไปเอาชนะลิเวอร์พูลให้ได้ที่เวมบลีย์ โดยที่ไม่มีแอนโทนีกอร์ดอนในสนามนะครับ เอ็ดดี้ฮาวเนี่ยวันนี้จัดทีมเต็มสูบแล้วก็ส่งสัญญาณชัดเจนว่าเขาเนี่ยจริงจังกับรายการนี้ 6 การเปลี่ยนตัวจากเกมลิเวอร์พูลในลีกนะครับแต่ก็ยังคงเป็นผู้เล่นหลักเกือบทั้งหมด และข่าวดีก็คือวันนี้ได้อีแซกกลับมาลงสนามทันเวลา และเพียง 22 นาทีเท่านั้นนะครับอีแซกก็แสดงให้เห็นถึงความสำคัญของเขาเนี่ย เมื่อยิงจุดโทษเฉียบขาดผ่านมือของ โกลไบรตันส่งให้เรานำ 1-0 เราเหมือนจะคุมเกมได้ดีนะครับหลังจากที่เรานำเนี่ย และอิซักก็เกือบจะทำประตูที่ 2 แต่ก็โชคร้ายที่ เป็นลูกล้ำหน้า แต่ไบรตันไม่ได้มาเพื่อยอมแพ้นะครับวันนี้พวกเขาส่งมินเต้อดีตแข้งของเราลงเป็นตัวจริง แล้วก็ไม่นานนักก็กลายเป็นตัวแปรสำคัญนะครับ มินเต้เนี่ยก้มหน้าหลบความผิดหวัง แต่ก็ไม่กี่นาทีต่อมานะครับเขาก็กลับมาชำระแค้นซัดบอลผ่านมาตินดูบาก้าฉลับคีเลนทิปเปียเข้าเป็นประตูไปให้กับไบรตันเป็นลูกที่ตีเสมอของเขา 1-1 นะครับ เราพยายามอย่างหนักเพื่อกลับมาเข้าสู่เกมเนี่ยแต่แล้วสิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นในช่วงท้ายครึ่งหลังเมื่อแอนโทนีกอร์ดอนนะครับเสียสมาธิไปกับแยนฟานเฮกเนี่ยและเผลอใช้แขนไปกระแทกในศีรษะของกองหลังไบรตันโดยที่ไม่จำเป็นเลย กรรมการทินนี่เทเล่นะครับก็ไม่ลังเลควักใบแดงไล่กอร์ดอนออกสนามทันทีนะครับ ขณะที่กอร์ดอนเดินออกจากสนามเนี่ยเขาก็พยายามพูดกับผู้ตัดสินที่ 4 เพื่อประท้วง แต่เขารู้ดีว่าความฝันที่จะลงเล่นในนัดชิงคาราบาวคัพเนี่ยได้จบลงแล้ว เช่นเดียวกับเมื่อ 2 ปีก่อนที่เขาพลาดนัดชิงกับ แมนยูนะครับ พอติดคัพไทหลังจากเพิ่งย้ายมาจากเอเวอร์ตันเนี่ย เอ็ดดี้ฮาวนะครับปฏิเสธที่จะมองกอร์ดอนหลังจากที่เขาเดินออกจากสนามและหลังเกมนะครับฮาวก็ให้สัมภาษณ์ว่าจริงๆเนี่ยเขาก็จดจ่ออยู่กับเกมแล้วก็พยายามหาทางที่จะทำให้ชนะในเกมนี้นะครับ แล้วก็แน่นอนว่าถ้ามันเป็นแบบนั้นเนี่ยเขาก็ผิดหวังสุดๆกับทั้งเขาแล้วก็กับทั้งทีมนะครับ เราเนี่ยอาจจะ อุทธรณ์ใบแดงของกอร์ดอน แต่มีโอกาสที่น้อยมากนะครับที่จะสำเร็จนั่นหมายความว่ากอร์ดอนเนี่ยจะพลาดทั้งเกมในพรีเมียร์ลีกที่เจอกับเวสต์แฮมและก็เบรนท์ฟอร์ดรวมถึงเกมสำคัญที่ของฤดูกาลนี้นะครับที่เวมบลีย์เนี่ยที่กำลังจะใกล้เข้ามา และหลังจากนั้นนะครับก็มีดราม่านิดหน่อยเมื่อแลมตี้ไปทำฟาวล์เจคอบเมอร์ฟี่แล้วก็โดนใบเหลืองใบที่ 2 เป็นใบแดงถูกไล่ออกไป ตอนนี้ก็เหลือ 10 คนเท่ากันนะครับ แล้วก็ก่อนจบเกมเนี่ยเราก็มาได้ประตู จากลูกฟรีคิก เปิดไปให้ฟาเบนชาที่ยิงประตูอย่างสุดสวยเข้าไปนะครับ แต่ แฟนบอลก็เฮเกอร์เพราะว่าลูกนี้เป็นลูกล้ำหน้านะครับ หลังจากนั้นเราก็เล่นในช่วงทดเวลาพิเศษ แล้วก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นมาก แล้วเราก็มาโดนยิงประตูตอน ทดเวลาครึ่งหลังนะครับ โดยที่เวลแบ็กเนี่ยยิงเข้าไป ทำให้เราพ่าย ไปในเกมนี้ด้วยสกอร์ 2-1 นะครับ เป็นอะไรที่น่าเสียดายมาก ฟอร์มของเรานะครับในช่วงหลังเนี่ยไม่น่าไว้วางใจเลยหลังจากแพ้กับลิเวอร์พูลฟูลแลมบอร์นมัธ แล้วก็ล่าสุดไบรตันนะครับ แม้ว่าจะมีชัยชนะเหนือเซาท์แฮมป์ตันและก็เบอร์มิงแฮมเนี่ยแล้วก็ทีมที่เราชนะมาเนี่ยก็ไม่ได้มีฟอร์มดีเลยใน ปีนี้นะครับ สถานการณ์ตอนนี้เนี่ยคล้ายกับ 2 ปีก่อนที่นิกโป๊ปโดนใบแดงนัดก่อน ชิงคาราบาวคัพนะครับ แล้วเราก็ต้องลงเล่นโดยไม่มีผู้รักษาประตูมือหนึ่งของเรา ตอนนี้กอร์ดอนก็ต้องพลาดเกมสำคัญเช่นกัน และก็ อาจจะส่งผลกระทบต่อโอกาสของเราที่เวมบลีย์นะครับ สิ่งที่เราต้องตอบคำถามคือเราจะสามารถลบฝันร้ายนี้ได้หรือไม่ และเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับศึกชิงถ้วยได้หรือเปล่า หรือเรากำลังเดินซ้ำรอยเดิมนะครับคำตอบก็ต้องรอดูกันที่เวมบลีย์แล้วทุกคนวันนี้คิดว่ายังไงบ้างครับ กับเกมที่น่าผิดหวังวันนี้เนี่ย ฝากไว้ข้างใต้นี้ได้เลยนะครับ ว่ามีอะไรที่ควรพูดคุยกันบ้าง